เฮ้ยโย what's up ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Peem BrawlStars นะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวสกินเจ้า Bo นะครับ
I fight for my ancestors.
สกินเทพเจ้าฮอรัสนะครับอ่า วันนี้ผมก็มากับน้องในคลับนะอ่ามาเล่นโหมดดูโอให้ดูนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับอ่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ let's go
We must fight.
มาครับตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ น้องผมก็นั่งเล่นอยู่ที่บ้านผมนะครับอ่า ตรวจโควิดเรียบร้อยนะว่าไม่พบเชื้อนะ อ่าแล้วก็ไม่ได้มั่วสุมนะครับ เข้ามากันแค่คนเดียวนะ ให้เข้ามากับให้เพื่อนกับน้องเข้ามาบ้านทีละคนนะครับ <laughs> มามารับชมในเกมกันต่อ ก่อนมาปิด นานิกปิดฝั่งขวา ยิง เออ สวย สวยงาม สวยงาม โอ้ยิงเป็นธนูสายฟ้าด้วยนะครับ สกินนี้เท่มากๆเลย และราคาตอนนี้ลดอยู่นะครับ ใครมีเพชรก็ต้องรีบจัดแล้วละมั้งครับ ตัวนี้ มันน่าสนใจมากเลยนะครับ ตอนที่ยืนรอห้องมันก็บินเหาะรอด้วยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ยืนอ่ะ ก็รู้แล้วเป็นเทพอ่ะ ยิงดักไว้ ยิงดักไว้ก่อน อย่าให้ออก หลบหลบก่อน หลบก่อน
My aim is
อันติเข้าไปเลยออก เออ ตัวบน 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 สวย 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 ถอยมา ถอยมา เราต้องคุมโซนไว้ มันอย่ามันเข้ามา ไม่ที่หนึ่งกับที่สองอัตรานี้แน่นอนนะครับคุณผู้ชม โอ้โห อันติรุนแรงครับ บอกก่อน อันติผมรุนแรงมากนะ โอ้โห ที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกมแรก ไปเดี๋ยวกดกันต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวเล่นดูโอให้ดูอีกเกมนึงนะครับ เดี๋ยวไปเล่นทีมให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกัน เล่นสักสามเกมพอนะครับ คลิปนี้มารีวิวสกิน เทพเจ้าฮอรัสนะครับ อ่า สวย มาครับ บาหลีมาเลยครับ มันชื่อบาบาหลีหรือบาลีนะ ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ตัวเมื่อกี้อืม อืมเข้าไปเก็บเข้าไปเก็บแล้วอันติตรงนั้นเลยไอ้เดินเดินเข้ามาตรงกลางก่อนแล้วอันติ ใช้อันติ
เอ้า
<laughs> อันติใส่กำแพงเฉย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ด้านซ้ายคนหนึ่งดูด้วยรอดูด้านซ้ายคนหนึ่งทีมทีมทีมหนึ่งอยู่ด้านซ้าย สวยสวยต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อย เดี๋ยวมันอยู่พี่เดี๋ยวมาอยู่พี่พอแล้ว อืมไม่โดน ระวังแฟงอันติแฟงนะระวังตีแฟง เห็นมันง้างก็เดินหลบเลย
เฮ้ยพลาด ลงบาลีพอดี
โอ้โหแม่งอันติ
Only new beginnings.
โดนอันติเพนนีนะครับโอ้โหก็ได้ที่สองไปนะอ่า
Live strong as the mountains.
เล่นทีมเล่นด่านไหนดีนะครับ ดูก่อนนะ อ่ะด่านราคาหัวแล้วกันนะครับอ่า เดี๋ยวบอกให้น้องเล่นตัวอะไรอ่ะเล่นบล็อกมาเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เพนนีดีกว่าจัดไปมา Let's go เจอแปดบิตแม็กแล้วก็โคเลตนะครับฝั่งเรามีจินนี่นะ
My mind is clear.
โอ้โห แบบนี้เป็นล่าค่าหัวนะ ครับ
Cannot dwell together.
อ่า เราจะมีดาวอยู่บนหัวนะ ถ้าตายแล้วจะ ฝั่งเขาจะได้ดาวไปนะ เราแมปนี้ก็เราพยายามอย่าตายเยอะนะครับ พยายามหยุดเพิ่มเลือดบ้างนะครับผม สำหรับคนมือใหม่นะครับ อ่า ฝึกเล่นแบบใจเย็นๆนะครับ ไม่ได้ผีผามเข้าไปเราจะเป็นภาระเพื่อนนะครับผม นี่เล่นคุมโซนแบบนี้เลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนการคุมโซนทีมนะครับอ่า
The weakness of the enemy makes our
ด่านเพชร ด่านบอลด่านอะไรอย่างเงี้ย ที่เล่นเป็นทีมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคการเล่นทีมนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบมีทีมเล่นแต่ว่ายังเล่นไม่เป็นอย่างเงี้ย สามารถติดตามรับชมคลิปหน้าผมได้นะครับ อ่า แอบสปอยหน่อย
Day and night cannot dwell together.
เพิ่มเลือดก่อนก่อน
I am one with nature. The weakness of the enemy makes our strength.
เมื่อกี้ผมเสียไปแปดดาวนะครับ แต่ว่าผมฆ่าไปเยอะแล้วนะ ด่านนี้คือถ้าเราฆ่าเราก็จะได้หนึ่งดาวนะครับ แต่ศัตรูจะเสียสองดาวนะ อ่า เราจะถ้าเราฆ่าได้บ่อยเราก็จะนำศัตรูหนึ่งดาวตลอดนะครับ เกมนี้ เวลาเล่นก็อย่าลืมดูดาวกันดีๆ เวลาถอยเวลาเข้าอะไรนะครับ อ่า
The weakness
สมมติดาวสูสีอย่างเงี้ยเราต้องเราต้องถอยแล้วนะ แต่ถ้าคุมได้ก็ยืนคุมไว้นะครับ อ่า จบเป็นที่เรียบร้อย เอ็ม วี พี ก็เป็นของผมนะครับ อ๋อ เหาะมาเลย
We must fight for peace.
เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปรีวิวสกิน เทพเจ้าฮอรัส Bo นะครับ อ่า ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ หนึ่งไลค์เท่ากับหนึ่งกำลังใจดีๆนะ อ่า แล้วผมก็ขอบอกนะ อันนี้เป็นตัวน้องผมนะครับ ผมยืม ไอ ดี น้องมารีวิวสกินนะครับ เพราะน้องเติมซื้อนะครับ อ่า สังเกตชื่อนะครับ เป็นเคสวันเบลนะครับ แต่อีกไม่นานนี้ผมจะมาเปลี่ยนขับแล้วนะครับ เปลี่ยนชื่อนะ ชื่อทีมผม อ่า แอบ แอบบอกหน่อย แต่ยังไม่บอกว่าชื่ออะไรนะครับ รอติดตามกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ